แล้วครับคุณผู้ชมที่เคารพครับเข้าสู่เดือนสิงหาคมนะครับมีข่าวออกมาอย่างนี้นะครับจากประชาชาติธุรกิจนะครับบอกว่านะครับโรงงานอาหารสัตว์พร้อมที่จะเปิดรับข้าวโพดฤดูกาลใหม่สิงหาคมนี้ก็หมายความว่าวันศุกร์ที่จะถึงนี้แล้วนะครับไปดูในเนื้อหาของข่าวกันครับคุณผู้ชมที่เคารพครับสมาคมผู้ผลิตอาหารสัตว์นะครับของประเทศไทยได้เปิดเผยว่าโรงงานอาหารสัตว์พร้อมที่จะทำการเปิดรับข้าวโพดฤดูกาลใหม่สิงหาคมนี้นะครับนะหลังจากที่หยุดรับในช่วงนอกฤดูซึ่งเป็นเรื่องปกติว่ากันอย่างนั้นเนี่ยแหละครับโดยนายพรศิลป์พัชรินตนกุลนะครับท่านนายกสมาคมผู้ผลิตอาหารสัตว์ไทยได้เปิดเผยบอกว่าการที่นะฮะสมาชิกสมาคม หลายรายมีการหยุดรับซื้อข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับเป็นการชั่วคราวในช่วงนี้นั้นเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ปกติที่ทำกันเป็นประจำในทุกปีอันเนื่องมาจากที่ว่าเป็นช่วงที่พี่น้องเกษตรกรนั้นเก็บเกี่ยวแล้วก็ขายผลผลิตออกไปหมดแล้วนะครับนะจึงเป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุดนะที่โรงงานอาหารสัตว์นะจะได้ทำการซ่อมบำรุงเครื่องจักรล้างทำความสะอาดซึ่งนะฮะจะเรียกว่ากลับมารับซื้ออีกครั้งหลังจากทำการซ่อมบำรุงแล้วเสร็จนะฮะพร้อมจะเปิดรับข้าวโพดในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะออกมาในนี่แหละครับช่วงเดือนสิงหาคมนี้เป็นปกติที่โรงงานอาหารสัตว์นะฮะบางโรงงานจะทำการหยุดรับซื้อในช่วงนี้หรือก่อนสิงหาเนี่ยนะฮะเป็นการที่เขาจะปรับปรุงและก็ซ่อมบำรุงเครื่องจักรเตรียมพร้อมนะฮะ รับการผลิตชุดใหม่นะครับที่กำลังจะออกซึ่งนะฮะแต่ละแห่งนั้นก็จะเลือกเอาช่วงที่เหมาะสมที่สุดเพื่อที่จะไม่ให้กระทบกับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดและที่สำคัญแล้วโรงงานของสมาชิกสมาคมอาหารสัตว์มีมากกว่า100โรงงานทั่วประเทศเขาไม่ได้หยุดซื้อทั้งหมดแต่ยังคงนะมีการซื้อขายตามปกติโดยนายพรศิลป์ได้กล่าวบอกว่าทั้งนี้โรงงานอาหารสัตว์ในประเทศไทยนะฮะไม่ว่าจะเป็นรายเล็กหรือรายใหญ่ต่างก็ให้ความสำคัญกันกับเรื่องของการจัดซื้อวัตถุดิบภายในประเทศเป็นสำคัญโดยมีมาตรการนะของรัฐกำกับดูแล เพื่อที่จะป้องกันการกระทบต่อพี่น้องเกษตรกรอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นมาตรการ3ต่อ1และก็ในปี 2568 คือปีนี้นั้นรัฐบาลเขามีการเพิ่มความเข้มงวดนะฮะของมาตรการ3ต่อ1โดยจำกัดเวลาในการซื้อข้าวโพดไทยเพื่อที่จะแลกการนำเข้าข้าวสาลีทำให้สมาชิกสมาคมต้องบริหารการจัดซื้อข้าวโพดในประเทศนะกับเรื่องของการนำเข้าข้าวสาลีให้มันสมดุลที่สุดโดยเรื่องของการกำหนดให้การรับซื้อข้าวโพดนับตั้งแต่1สิงหาคมของทุกปีเพื่อนำเข้าข้าวสาลีในปีถัดไปจึงทำให้โรงงานอาหารสัตว์ต้องมีการพิจารณาวางแผนบริหารจัดการให้ดียิ่งขึ้นและนอกจากนี้กรณีที่นะฮะกรมการค้าภายในมีหนังสือนะฮะขอความร่วมมือให้ไม่หยุดรับซื้อโดยไม่มีสาเหตุและก็ให้รายงานแผนซึ่งสมาคมได้มีการแจ้งกับสมาชิกเพื่อให้ความร่วมมือและก็มีหนังสือตอบกลับไปยังกรมการค้าภายในแล้วนะโดยได้มีการฝากให้กรมการค้าภายในนี่นะฮะช่วยติดตามและก็รายงานแผนการหยุดรับซื้อแล้วก็หยุดส่งข้าวโพดนะฮะของพ่อค้าคนกลางด้วยเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกันกับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกนะครับมาข้าวโพดนะฮะแล้วก็ไปจนถึงภาคของปศุสัตว์ด้วยโค้ดคำพูดของท่านบอกว่าขอให้ความมั่นใจว่าการหยุดรับซื้อข้าวโพดนั้นเป็นเรื่องปกติโดยหลายแห่งที่ซ่อมบำรุงแล้วเสร็จก็จะทยอยนะฮะเปิดกันแล้วนะฮะโดยคาดว่าจะเปิดทันทุกโรงได้นับตั้งแต่สิงหาคมนี้เป็นต้นไปและยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องของการกดดันให้รัฐบาลนำเข้าข้าวโพดสหรัฐนี่พูดจากันเยอะในตอนนี้เนี่ยนะครับและก็การนำเข้าข้าวโพดสหรัฐนั้นเป็นทางออกหนึ่งที่จะช่วยอุตสาหกรรมอื่นๆตลอดจนนะครับภาพรวมของประเทศไทยนะครับโดยไม่กระทบกับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดไทยแต่อย่างใดอันเนื่องมาจากที่ว่ามีมาตรการนะครับนะที่ดูแลเกษตรกรภายในประเทศอย่าง เข้มข้นกันอยู่แล้วเขาว่ากันอย่างนั้นอันนี้ก็คือเป็นเสียงออกมาจากทางด้านของสมาคมผู้ผลิตอาหารสัตว์ ซึ่งมีโรงงานอยู่รวมๆกันแล้วในสมาคมเนี่ยประมาณสัก100โรงงานเล็กใหญ่ต่างกันไปแล้วแต่เนี่ยนะครับ ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็คือปัจจุบันเนี่ยข้าวโพดไทยเนี่ยนะครับก็ยังคงไม่พอนะครับเพราะว่าการใช้ข้าวโพดในการทำอาหารสัตว์ในปีหนึ่งมีความต้องการถึง 8-9 ล้านตันแต่ว่าข้าวโพดประเทศไทยเนี่ยผลิตได้แค่สัก4ล้านตันได้เนี่ยนะแต่เอ๊ะทำไมเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดจึงขายข้าวโพดหนึ่งได้ราคาถูกสองก็คือว่ากำไรก็ไม่ค่อยมีกำไรไม่มีเพราะอะไรอ่ะพี่น้องก็เพราะว่าพี่น้องเนี่ยอันนี้ไม่ได้ว่าบ่นนะแต่เล่าให้ฟังเวลาท่านปลูกข้าวโพดท่านก็เอะอะท่านก็ใช้ปุ๋ยเคมีกระสอบหนึ่งเนี่ยนะปุ๋ยเคมี50กิโลก็ซัดเข้าไป 1,400 1,500 นะฮะต่อ1ไร่เนี่ยนะครับทำไมไม่พิจารณาใช้ปุ๋ยทำมังคาวกระสอบหนึ่งเนี่ยนะ400-500เองนะผมจะบอกให้นะและถ้าจะให้ดีก่อนที่จะทำการปลูกข้าวโพดท่านก็วัดดินแล้วก็ใช้สารปรับปรุงดิน pH 11 พัดหรือ pH 12 นะก็กระสอบหนึ่งก็ไม่กี่ร้อยบาทได้ว่ากันอย่างนั้นเนี่ยนะ รวมๆกันแล้วทั้งสารปรับปรุงดินรวมทั้งปุ๋ยทำมังคาวของ TPI เนี่ย ถูกกว่ากับปุ๋ยเคมีอีกผมจะบอกให้เนี่ยนะทำให้ต้นทุนของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดนี่มันถูกกว่าเยอะเลยดินก็ดีด้วยแล้วข้าวโพดก็ได้ผลผลิตตามต้องการด้วยพอข้าวโพดโตขึ้นมาหน่อยนะก็ใช้ปุ๋ยม่วงกับน้ำส้มควันไม้เนี่ยฉีดนะเพื่อให้มันเจริญเติบโตกันได้อย่างเต็มที่แล้วก็ป้องกันพวกหนอนพวกอะไรต่างๆด้วยจากน้ำส้มควันไม้เนี่ยนะ แบบนี้ทำไมไม่เอามาเป็นทางเลือกให้กับตัวเองล่ะครับพี่น้องเกษตรกรผมกราบเรียนนี่ด้วยความเป็นห่วงจริงนะไม่งั้นท่านก็เขาเรียกว่าใช้ปุ๋ยเคมีกระสอบหนึ่ง พันกว่าบาทนะ 1,400 1,500 1,600ต่อกระสอบโอ้ยนะฮะราคามันต่างกันกับปุ๋ยน้ำมันข้าวเยอะเลยนะผมกราบเรียนนะแล้วก็ใช้ไปนานๆเข้าดินก็จะเป็นกรดดินก็แข็งขึ้นรากข้าวโพดก็ไปไม่ได้ต่อ อันนี้ก็เป็นความห่วงใยยิ่งถ้าเกิดว่าทำมากดดันให้เราเอาข้าวโพดจากอเมริกาเข้ามาอีกเนี่ยเกษตรกรผมอยู่ไงอีกอย่างหนึ่งเป็นการส่งท้ายในช่วงนี้ผมกราบเรียนนะไอ้ที่บอกว่าถ้าข้าวโพดเราไม่พอแล้วเราเอาข้าวสาลีมาผสมเนี่ยปลายข้าวในประเทศไทยหรือแม้แต่มันสำปะหลังในประเทศไทยสามารถที่จะผสมแทนข้าวโพดได้บางคนบอกว่าสัตว์ไม่กินบางคนบอกว่าสัตว์จะท้องอืดหรือเปล่าถ้าใช้มันสำปะหลัง แก้ปัญหานี้ได้ง่ายนิดเดียวครับซินไบโอติกของ TPI ไงซินไบโอติกของ TPI ใส่ใน อาหารสัตว์เพียงแค่ 1-2% อาหารสัตว์100กิโลใช้ซินไบโอติกแค่ลิตรเดียวหรือ2ลิตรไม่เกินนั้นเนี่ยนะ ทำให้สัตว์ไม่ท้องอืดแม้ว่าจะเปลี่ยนจากข้าวโพดไปเป็นปลายข้าว แม้ว่าจะเปลี่ยนจากข้าวโพดไปเป็นมันสำปะหลังโดยที่ไม่ต้องใช้ข้าวสาลีก็ได้เนี่ยนะ มันก็สามารถที่จะไปได้ต่อที่สำคัญคือซินไบโอติกยังลดการใช้อาหารสัตว์ลงได้ 20% เพราะค่า FCR หรือ Feed Conversion Ratio มันดีขึ้นไงพี่ เอาของดีๆมาบอกกันอย่างนี้แล้วถ้าท่านปล่อยให้ท่านถึงทางตันแล้วมาไม่หันมาใช้ผลิตภัณฑ์ TPI ผมก็ไม่รู้จะว่าอย่างไงเหมือนกันแล้วล่ะครับเอาล่ะเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับคุณผู้ชมที่เคารพครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าผมจะพูดถึง4มาตรการของพาณิชย์นะครับนะที่มีการช่วยเรื่องการค้าการขายชายแดนหนึ่งในนั้นก็จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับพี่น้องเกษตรกรของเราด้วยครับพักก่อนครับ